สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับผู้ที่ติดตามช่อง YouTube บารมีคนจน และก็ Facebook กลุ่มและก็เพจเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งก็เป็นวันที่กระทรวงการคลังได้มีการชี้แจงแถลงข่าวถึงรายละเอียดของการลงทะเบียนเพื่อที่ว่าจะรับเงินในการช่วยเหลือเกี่ยวกับกรณีโควิด สิบเก้า ห้าพัน บาท สาม เดือน รวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท กระผมครับจึงได้มีการทำคลิปวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการซักซ้อมเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆซึ่งขณะนี้ครับก็ได้มีความชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมแล้วจึงขอมีการสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มาตรการนี้ เน้นเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนย้ำนะครับว่าได้รับความเดือดร้อนจากการที่มีโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นหมายถึงว่า ถ้าเราอยู่ในกลุ่มของลูกจ้าง แสดงว่าเราเนี่ยจะต้องอยู่ในสถานประกอบการหรือว่ามีนายจ้างที่กิจการนั้นเนี่ยได้ถูกปิดหรือว่าถูกระงับการให้บริการทำให้เราเนี่ยไม่ได้รับการจ้างงานในช่วงระยะเวลาที่กำลังปิดหรือว่างดเว้นการให้บริการนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งก็คือวัตถุประสงค์ของการชดเชยเกี่ยวกับรายได้ให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ได้ ห้าพัน บาท สาม เดือนนะครับ และก็ยังมีการประกอบไปด้วย การช่วยเหลืออีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือกลุ่มอาชีพอิสระซึ่งก็อาจจะหมายถึงการค้าขายอะไรต่างๆการรับจ้างอะไรต่างๆที่ไม่ได้อยู่ในสถานประกอบการหรือที่เรียกง่ายๆว่าไม่มีนายจ้างนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นหาบเร่แผงลอย วินมอเตอร์ไซค์หรืออะไรใดๆก็ตามนะครับซึ่งเป็นอาชีพอิสระไม่มีนายจ้าง และก็ได้รับผลกระทบจากการที่มีการปิดกั้นมีการงดเว้นให้คนเข้าใช้บริการหรือว่าออกมาอยู่ในสถานที่ที่แออัดมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการแพร่ระบาด นี่ครับก็คือขอบเขตของผู้ที่จะ มีสิทธิ์ที่จะมาลงทะเบียนในการได้รับความช่วยเหลือ นั่นหมายความว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยมีอาชีพอิสระเราก็จะต้องระบุได้ว่าเราเนี่ยประกอบอาชีพอะไรอยู่ที่ไหน ซึ่งก็จะไปเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการประกอบการพิจารณาว่าเราเนี่ยจะได้รับความช่วยเหลือเกี่ยวกับลักษณะ ห้าพัน บาท สาม เดือนดังนี้หรือไม่ ซึ่งวันนี้ครับเกี่ยวกับรายละเอียดดังนี้ครับก็ได้มีการออกมาแล้วนะ ประเด็นที่ถามกันมามากที่สุดนะครับนั่นก็คือว่าผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีสิทธิ์ในการลงทะเบียนไหม ซึ่งก็ได้มีการออกมานะครับผมกระทรวงการคลังเขาได้มีความออกมาแบบชัดเจนแล้วว่ามันเป็นคนละเรื่องกันบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นการันตีในเรื่องของการที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์มีสินทรัพย์ต่ำกว่ามาตรฐานที่กำหนดเอาไว้จึงมีสิทธิ์ที่จะถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่การให้ความช่วยเหลือโควิด สิบเก้า นี้นั้นเป็นเรื่องของอาชีพที่ได้รับผลกระทบ ธุรกิจที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวเลยนะว่าผู้ที่เป็นลูกจ้างหรือว่าแรงงานในธุรกิจใดๆนั้นจะมีบัตรหรือไม่มีบัตรก็ได้รับผลกระทบทั้งสิ้นครับ หรือแม้กระทั่งอาชีพอิสระไม่ว่าเราจะมีบัตรหรือไม่มีบัตรการที่มีเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ล้วนแล้วแต่ที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อรายได้ทั้งสิ้นฉะนั้นครับขอเคลียร์ชัดๆเลยประเด็นแรกนั่นก็คือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ว่าผู้นั้นจะมีหรือว่าไม่มีบัตรก็สามารถที่จะลงทะเบียนรับความช่วยเหลือตัวนี้ได้ทั้งสิ้นขอเพียงแต่เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจริงๆเท่านั้นเน้นย้ำว่าได้รับผลกระทบจริงๆเท่านั้นนะครับ ทีนี้ครับพี่น้องบารมีคนจนการที่จะเปิดให้ลงทะเบียนนั้นเนี่ยข้อมูลเบื้องต้นที่จะต้องเตรียมนะครับก็แน่นอนว่าบัตรประจำตัวประชาชนเลขประจำตัวประชาชนและก็ข้อมูลที่สำคัญเลยก็คือข้อมูลที่เกี่ยวกับอาชีพของเรานี่แหละครับถ้าหากว่าเราเป็นลูกจ้างเราก็ต้องระบุได้ว่านายจ้างของเราเนี่ยเป็นใครเขาอยู่ที่ไหนประกอบกิจการอะไรแบบคร่าวๆ และถ้าหากว่าเราเป็นอาชีพอิสระเราก็จะต้องเตรียมเอาไว้เลยนะครับว่าเราเนี่ยทำอะไรประกอบอาชีพอะไรอยู่ที่ไหนยังไงแบบไหน ถ้าหากว่าในระบบก่อนหน้านี้มีการประชาสัมพันธ์นะครับว่าจะต้องเตรียมข้อมูลของฝั่งนายจ้างด้วย แล้วก็มีคำถามว่าแล้วอาชีพอิสระล่ะเราจะเอาข้อมูลนายจ้างมาจากไหนเนื่องจากว่าเราเป็นอาชีพที่ไม่มีนายจ้างคำตอบก็คือว่า ก็ไม่ต้องกรอกข้อมูลในเรื่องของนายจ้างนะครับเพราะว่าในระบบจะมีการแยกอยู่แล้วนะครับว่าถ้าหากว่าเราเลือกอาชีพอิสระ ลักษณะแบบฟอร์มที่กรอกนั้นก็ต้องเปลี่ยนออกไปไม่ต้องกรอกในข้อมูลที่เป็นนายจ้างนะครับ ทีนี้ครับก็มีคำถามว่าการให้ความช่วยเหลือที่มีการนำเสนอข่าวออกมาว่าจะให้ความช่วยเหลือสามล้านคนนั้นเนี่ยทั่วประเทศเนี่ย แล้วแล้วถ้าเกิดเปิดให้ลงทะเบียนแล้วเนี่ยแสดงว่าจะมีการจำกัดจำนวนหรือเปล่าจะต้องแย่งกันลงทะเบียนสามล้านคนนี้หรือเปล่าวันนี้ครับกระทรวงการคลังก็ได้ให้ความชัดเจนว่าจะไม่มีการหมดเขตไม่มีการปิดระบบไม่มีการจำกัดจำนวนดังนั้นครับก็ไม่ต้องที่จะต้องรีบร้อนอะไร ถามว่าแล้วถ้าคนที่ลงเกินสามล้านคนไปล่ะเป็นไรไหมคำตอบก็คือกระทรวงการคลังก็จะนำไปสรุปและก็ของบประมาณเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับโดยจำนวนสามล้านคนเนี่ยเป็นจำนวนที่ประมาณการเท่านั้นเองครับ ทีนี้กำหนดการครับเราเนี่ยจะต้องไปลงทะเบียนกันที่ไหนอะไรยังไงคำตอบก็คือเปิดลงทะเบียนทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกันครับ ดอท คอม ตามนี้เลยครับพี่น้อง ดับเบิลยู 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 เปลี่ยนเป็นภาษาไทยครับเราไม่ทิ้งกัน com ครับ วันเวลานะครับท่านผู้ชมทุกท่านจะมีการเปิดเว็บไซต์ให้ลงทะเบียนนี้เนี่ยในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม เวลา หกโมงเย็นหรือ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับท่านก็จะสามารถที่จะเข้าไปในระบบและก็เข้าไปลงทะเบียนได้ถ้าหากว่ายังไม่ถึงวันเวลาดังกล่าวก็อย่าเพิ่งเข้าไปนะเพราะว่าระบบเขายังไม่เปิดครับ ทีนี้ครับก็มีคำถามว่า มันมีข้อยกเว้นในกรณีหนึ่งนะว่าคนที่มีสิทธิ์จะได้รับความช่วยเหลือนี้จะต้องไม่อยู่ในระบบประกันสังคม ย้ำว่าไม่อยู่ในระบบประกันสังคม ถามว่าเพราะอะไร ก็เพราะว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยอยู่ในระบบประกันสังคมใช่ไหมตามกฎหมายประกันสังคมนั้นเนี่ยมีความช่วยเหลือเกี่ยวกับกรณีที่กิจการถูกระงับหรือว่าถูกเลิกจ้าง ถูกหยุดจ้างชั่วคราวอยู่แล้ว มีการชดเชยรายได้ในระบบประกันสังคมอยู่แล้วนะครับผมฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นการแบ่งคนออกมาเลยนะครับว่ากลุ่มที่จะได้รับความช่วยเหลือนี้เนี่ยก็จะอยู่คนละส่วนกันกับที่อยู่ในระบบประกันสังคมนั่นเองครับหมายความว่าถ้าเกิดเข้ามาลงทะเบียนแล้วคนที่อยู่ในประกันสังคมเนี่ยก็จะถูกคัดออกนั่นเองครับเพราะว่าความช่วยเหลือเนี่ยมันจะซ้ำซ้อนกันเราต้องการคนที่อยู่นอกระบบประกันสังคมนะครับพี่น้องครับ แต่ถ้าว่าครับก็มีประกันสังคมจำนวนหนึ่งครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็นมาตราที่ไม่มีความช่วยเหลือในด้านประกันการว่างงานนั่นก็คือมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ และก็มาตรา สามสิบสาม ในกรณีที่ยังส่งไม่ถึง หก เดือนครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็มีข้อเป็นดอกจันไว้นะครับว่า ห้ามคนที่มีประกันสังคมมาลงถึงลงก็ไม่ผ่านแต่ถ้าอยู่ในประกันสังคมที่อยู่ในมาตรา สามสิบเก้า สี่สิบ และ สามสิบสาม ที่ไม่ถึง หก เดือนก็สามารถที่จะลงทะเบียนในกรณีนี้ได้เพราะว่าไม่ได้รับความช่วยเหลือในกรณีชดเชยว่างงาน จึงสามารถที่จะมารับความช่วยเหลือกรณีที่ว่างงานจากมาตรการนี้ได้นั่นเองครับ อันเนี้ยก็คือข้อมูลที่ถูกแถลงออกมาในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมวันนี้ก็คือเมื่อบ่ายวันนี้นี่เองครับอย่างไรก็ตามครับพี่น้องบารมีครับในเพจหรือว่าในเว็บไซต์ของกระทรวงการคลังก็ได้มีการให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อเกี่ยวกับกรณีที่มีข้อสงสัย สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับที่ทางเว็บไซต์กระทรวงการคลัง Facebook กระทรวงการคลังหรือแม้กระทั่งใน Facebook กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยมาติดตามเพจ Facebook หรือว่าช่อง YouTube บารมีคนจนได้เลยนะครับพี่น้องครับเราก็จะมาพูดคุยมาปรึกษาหาความรู้อะไรกันแบบนี้ครับ อ่ะก็จะเป็นข่าวสารที่เป็นทางการจากหน่วยงานภาครัฐเท่านั้นครับและก็จะมีลิงก์ข่าวสารจะมีลิงก์ข่าวลิงก์ที่มาอยู่ในรายละเอียดนี้ให้พี่น้องได้ตามไปรับชมกันได้ตลอดเวลาเลยครับ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยเตรียมตัวถ้าหากว่าเรามั่นใจว่าเราเนี่ยอยู่ในเครือข่ายที่ได้รับผลกระทบจริงๆเราอยู่ในอาชีพที่ได้รับผลกระทบจริงๆก็ขอให้เตรียมตัวลงทะเบียนทางเว็บไซต์พร้อมกันวันเสาร์นี้ ตามวันเวลานี้ก็คือเวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไป สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมอาจจะสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคครับพี่น้องบารมีคนจนถ้าใครที่ไม่อยากจะพลาดข่าวสารสาระความรู้ดีๆอะไรต่างๆเนี่ยกรุณานะครับกดติดตามช่อง YouTube บารมีคนจนเอาไว้ด้วยเพราะว่าถ้ามีข่าวสารอะไรมาใหม่ๆเนี่ยท่านก็จะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกครั้งท่านครับจะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์และก็ข่าวสารอันเป็นประโยชน์แบบนี้ครับมาครับพี่น้องบารมีคนจนมากดติดตามเป็นครอบครัวบารมีคนจนด้วยกันครับอ่ะสุดท้ายนี้ครับท่านผู้ชมทุกท่านขอขอบพระคุณผู้ที่ให้ข้อมูลทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่าทุกๆท่านเนี่ยก็ได้ มีการช่วยเหลือเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ถ้ายังไงเนี่ยขอกราบขอบพระคุณจริงๆครับและที่สำคัญไปมากกว่าอะไรนะครับขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารด้วยนะครับผมไม่มีพวกท่านก็ไม่มีบารมีคนจนนะครับวันนี้ครับกระผมบารมีคนจนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปครับชีวิตสดใสหัวใจเบิกบานบารมีคนจนข่าวสารเพื่อพี่น้องปวงชนแด่พ่อแม่พี่ป้าปวงประชาชนคนไทยผู้ยิ่งใหญ่ ขอหมดเวลาและจากตัวเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กรุณาช่วยกดแชร์ออกไปและอย่าลืมนะครับกดไลค์ให้กำลังใจเพื่อให้ครอบครัวบารมีคนจนได้มีพลังกายและพลังใจก้าวสู้ผ่านวิกฤตโควิดอันนี้ต่อไปได้ด้วยเถอะนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีนะครับผม